จินตหราเคลื่อนไหวเหตุชาวเน็ตรุมถามรู้สึกยังไงหลังลุงพลถูกจับ หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนายชัยพล วิภาหรือลุงพล ใน 3 ข้อหาหนัก คดีน้องชมพู่วัย 3 ขวบ ที่ได้หายตัวไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอก เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา ก่อนจะถูกพบเสียชีวิตอยู่บนบริเวณภูเขาเหล็กไฟบ้านกกอก ห่างจากบ้านพักประมาณ 5 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา และต่างก็ทราบกันดีว่านักร้องดังจินตหรา พูนลาภ เคยได้ดึงตัวลุงพลมาร่วมงานร้องเพลงทำซิงเกิลด้วยกันจนโด่งดังมาแล้ว ซึ่งหลายคนต่างก็จับตามองดูว่า ลูกทุ่งสาวคนดังกล่าวจะออกมาเคลื่อนไหวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ล่าสุดจินตหราตัดสินใจถอด MV เพลง เต่างอย ที่ลุงพลร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอ และยอดวิวล่าสุดมีมากกว่า 22 ล้าน ออกจาก YouTube และล่าสุดจินตหราก็ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองเข้าวัดกำลังห่มผ้าให้พระพุทธรูป พร้อมเขียนแคปชั่นโดยใส่อีโมจิคล้ายยกมือไหว้ ในขณะที่ล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์คลิปขณะกำลังปล่อยปลาและเต่าลงแม่น้ำสะเดาะเคราะห์ ซึ่งชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถามกันเป็นจำนวนมากว่า อยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตน พออ่านข่าวลุงพลก็คิดถึงคุณจินตหราขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อยากถามความรู้สึกตอนนี้อะค่ะ ว่ารู้สึกยังไงที่ครั้งหนึ่งได้เคยร่วมงานกับฆาตกร คิดยังไงกับการที่ครั้งหนึ่งคุณเคยสนับสนุน ที่ตอนนั้นมีสถานะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเด็กคะ และคำถามอื่นๆอีกมากมาย